ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม วันนี้ครับ มีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น สามสิบสี่ รายครับ ในจำนวนนี้มี สิบสอง รายเป็นการติดในประเทศ ยี่สิบสอง รายมาจากสถานที่กักกันที่รัฐกับจัดให้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ในประเทศไทยทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยสามสิบเอ็ด รายนะครับ วันนี้เราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว หกสิบ รายครับ เรายังมีอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ที่อยู่โรงพยาบาลคือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายครับนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูกันต่อครับว่าผู้ป่วย สามสิบสี่ รายวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ป่วย สามสิบสี่ รายวันนี้นะครับ มาจากเคนยาหนึ่งรายนะครับ เป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบแปด ปีครับ ไม่มีอาการนะครับ มาจากเยอรมันสองรายครับ เป็นชายไทยอายุ สี่สิบสอง ปี ไม่มีอาการ กับชายเยอรมันอายุ สามสิบหก ปีนะครับ ไม่มีอาการครับ สหรัฐอเมริกาสองราย เป็นหญิงอเมริกันอายุ ยี่สิบสอง ปี ไม่มีอาการนะครับ เป็นชายอเมริกันอายุ ห้าสิบ ปีครับ ไม่มีอาการนะครับ มาจากบาเรนหนึ่งราย เป็นหญิงไทยอายุ สามสิบห้า ปีครับ ไม่มีอาการนะครับ คนนี้นี่เป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำที่ประเทศบาเรนครับ สหราชอาณาจักรอังกฤษสี่รายนะครับ เป็นชายอังกฤษอายุ สามสิบแปด ปี ไม่มีอาการครับ เป็นชายอังกฤษอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ไม่มีอาการครับ เป็นหญิงไทยอายุ สิบหก ปีครับ ไม่มีอาการ เป็นชายอเมริกันอายุ สามสิบหก ปีนะครับ มี มีไข้จมูกไม่ได้กลิ่นครับ มาจากรัสเซียหนึ่งรายครับ เป็นหญิงรัสเซียอายุ สามสิบเจ็ด ปีครับ ไม่มีอาการนะครับ มาดูต่อครับ มาจากบังคลาเทศสองรายครับ เป็นหญิงบังคลาเทศอายุ ห้าสิบแปด ปี ไม่มีอาการนะครับ เป็นชายบังคลาเทศอายุ ห้าสิบเก้า ปี ไม่มีอาการเช่นเดียวกันนะครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ เป็นชายไทยอายุ ห้าสิบสาม ปี ไม่มีอาการครับ ไต้หวันหนึ่งรายครับ เป็นชายไทยอายุ สามสิบเอ็ด ปี ไม่มีอาการครับ นามีเบียสองรายครับ เป็นชายสัญชาติอาร์เจนตินานะครับ อายุ สี่สิบสี่ ปี ไม่มีอาการครับ กับหญิงสัญชาติแคนาดาอายุ สามสิบเก้า ปีครับ ไม่มีอาการนะครับ เนเธอร์แลนด์หนึ่งรายครับ เป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบห้า ปีครับ ไม่มีอาการ ซาอุดิอาระเบียสองรายครับ เป็นชายไทยอายุ เจ็ด ปี กับหญิงไทยอายุ สิบห้า ปีนะครับ ไม่มีอาการครับ อินเดียหนึ่งรายครับ เป็นหญิงอินเดียอายุ สี่สิบสี่ ปีครับ ไม่มีอาการ อิตาลีหนึ่งรายครับ เป็นชายอิตาเลียนนะครับ อายุ หกสิบสี่ ปี มีอาการครับ มีไข้หายใจลำบากนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับ ก็เป็นการติดในประเทศนะครับ ก็มี หญิงไทยอายุ เก้าสิบห้า ปีนะครับไม่มีอาการนะครับผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับหญิงไทยอายุ เจ็ดสิบสาม ปีไม่มีอาการนะครับหญิงไทยอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีมีอาการไอนะครับชายเมียนมาอายุ สี่สิบ ปีครับไม่มีอาการหญิงไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับมีอาการไอปวดศีรษะชายเมียนมาอายุ สามสิบสอง ปีครับมีไข้นะครับมีชายอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับไม่ทราบสัญชาตินะครับไม่มีอาการนะครับหญิงเมียนมาอายุ สี่สิบสาม ปีครับมีอาการไข้ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับสัมผัสกับผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้แล้วนะครับจะมีต่ออีกสี่รายซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนยังไม่ทราบที่มาว่ามาจากใครนะครับ คนต่อไปนะครับชายไทยอายุ สิบสอง ปีครับมีอาการมีไข้ปวดศีรษะมีน้ำมูกนะครับหญิงไทยอายุ ยี่สิบ ปีครับมีอาการครับปวดกล้ามเนื้อมีน้ำมูกลิ้นไม่รับไม่รับรสนะครับหญิงไทยอายุ สี่สิบเก้า ปีครับไอปวดศีรษะ จมูกไม่ได้กลิ่นนะครับชายไทยอายุ ยี่สิบสาม ปีครับเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นครับนะครับทั้งหมดก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครกับโรงพยาบาลเอกชนนะครับส่วนผู้ที่อยู่มาจาก state quarantine แล้ว state quarantine ที่อื่นก็รักษาโรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนนะครับเพราะฉะนั้นครับก็จะเห็นว่า ผู้ที่ผ่าน state quarantine นะครับ alternative state quarantine จะเป็นพื้นที่ที่กรองครับไม่ให้มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยนะครับสำหรับที่จังหวัดสมุทรสาครก็มีการสอบสวนโรคกันต่อไปนะครับที่มาดูกันต่อครับว่า ตัวเลขวันนี้นะครับคนที่เข้ามาใช้บริการที่ State Quarantine Alternative State Quarantine นะครับมีจำนวนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ รายครับพบว่าเป็น covid-19 หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ รายช่วงนี้จะเห็นว่ามีคนจากสถานที่กักกันของรัฐที่กำหนดให้นี้เนี่ย มี covid-19 เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าคนเข้ามาเพิ่มขึ้นแล้วก็ในโลกนี้ก็มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงเพิ่มขึ้นครับนะครับมาดูต่อครับว่าขณะนี้ก็ยังมีคนไทยจองเที่ยวบินจอง state quarantine เข้ามาอยู่ทุกวันนะครับเป็นจำนวนมากๆด้วยนะครับแล้วก็ขณะนี้ครับทั้งโลกครับกำลังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับมีคนทั้งโลกติดเชื้อไปแล้ว เจ็ดสิบหกล้านหกพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนะครับแล้วก็ตายไปแล้ว หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า คนครับ สหรัฐอเมริกาครับเป็นประเทศที่มีการติดเชื้อมากที่สุดแล้วก็ตายมากที่สุดนะครับมีคนติดเชื้อนี้แล้ว สิบเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพัน กว่าคน ตายไปแล้ว สามแสนสองหมื่น กว่าคนนะครับส่วนประเทศไทยนะครับมีคนติดเชื้อไปแล้ว สี่พันสามร้อยสามสิบเอ็ด คนตายไปแล้ว หกสิบเอ็ด หกสิบ คนครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับประเทศไทยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเป็นอันดับเดิมนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับช่วยกันช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับช่วยกันป้องกันการอย่าตกครับประเทศไทยจะได้ไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศนะครับช่วยกันต่อไปครับมา ดูกันต่อครับว่าขณะที่เรายังมีการแพร่ระบาดนะครับเราจำเป็นอ้อเดี๋ยวครับผมลืมเรียนให้ทราบนะครับว่า ในรอบบ้านเราครับประเทศในกลุ่มอาเซียนยังมีสี่ประเทศครับที่มีการแพร่ระบาดอย่างมากอยู่เกินพันนะครับก็คืออินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและ มาเลเซียครับ อินโดนีเซียเที่ยวนี้ยังมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องครับต่อเนื่องทุกวันสูงขึ้นทุกวันครับนะครับยังไม่ลง มีคนติดเที่ยวนี้วันวันนี้ หกพันหกร้อยแปดสิบเก้า คนเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนฟิลิปปินส์ครับอยู่ในขาลงครับแต่ว่าเที่ยวนี้ก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับจาก หนึ่งพัน คนเป็น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนครับ ส่วนเมียนมาครับคงที่ครับมีการแพร่ระบาดในหนึ่งวันคงที่ประมาณเดิมเที่ยวนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก คนต่อหนึ่งวันนะครับส่วนมาเลเซียครับก็ยังคงที่ในด้านการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอย่างคงที่นะครับเที่ยวนี้มีการเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อยนะครับคือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม คนต่อหนึ่งวันครับนะครับ ส่วนประเทศลาวไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศกัมพูชาไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศเวียดนามมีการแพร่ระบาดในประเทศสามคนครับนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับช่วยกันระแวดระวังนะครับการ์ดอย่าตกเพราะว่าภัยเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันแล้วนะครับแล้วก็อีกไม่นานครับเมื่อมีวัคซีนก็จะได้หยุดยั้งหยุดยั้งการระบาดของโรคนี้ได้ใช้เวลาอีกเป็นปีครับนะครับมาดูต่อครับว่าในขณะที่เรามีการแพร่ระบาดน้อยหรือเรากำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดนะครับเราทุกคนต้อง ทุกคนต้องช่วยกันนะครับภาคทุกคนต้องช่วยกันการ์ดไม่ตกภาครัฐต้องช่วยกันดูแลมาตรการต่างๆให้มีการปฏิบัติอย่างครบถ้วนแล้วก็ ไม่หย่อนยานนะครับก็พบว่าเที่ยวนี้ครับทุกๆวันครับ รัฐรัฐทางรัฐได้ตรวจดูตามพื้นที่ต่างๆนะครับก็พบว่ามีการใช้มาตรการของความปลอดภัยที่ป้องกัน COVID-19 นี้เนี่ยถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนไทยชนะแพลตฟอร์มมีคนใช้แล้วถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต้องเรียนให้ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าไทยชนะแพลตฟอร์มเป็นสิ่งสำคัญนะครับจะเป็นหลักประกันเมื่อมีการแพร่ระบาดมันจะจบลงโดยเร็วนะครับแล้วก็เนื่องจากมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับใครที่มีสมาร์ทโฟนต้องใช้นะครับยิ่งใช้ยิ่งมีประโยชน์ครับเพราะว่าทำให้การแพร่ระบาดจบลงโดยเร็วทำให้เราทราบว่าตัวเรามีความเสี่ยงต่อการสัมผัสคนที่เป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับแจ้งให้เราทราบครับจากพวกจากไทยชนะแพลตฟอร์มนี้เนี่ยใช้เวลาเป็นนาทีเป็นวินาทีครับ ถ้าสอบสวนโรคโดยตามปกติใช้เวลาเป็นชั่วโมงเป็นวันนะครับเพราะฉะนั้นไทยชนะแพลตฟอร์มมีประโยชน์มากครับทั่วโลกหลายประเทศก็พยายาม ทำแอปเช่นนี้ใช้กับคนในประเทศแต่ละประเทศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ครับประเทศไทยครับ มีคนใช้แล้วถึง สี่สิบเก้าล้านหกแสนกว่าคนนะครับแล้วก็กิจการร้านค้าที่ลงทะเบียนนะครับมีเพิ่มขึ้นทุกวันครับเที่ยวนี้เพิ่มขึ้นเป็น สองแสน สองหมื่นเก้าพัน กว่าแห่งแล้วนะครับก็พบว่านะครับ กิจการร้านค้านะครับที่ใช้มากสุดเลยคือร้านสรรพสินค้าถัดมาคือซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อนะครับถัดมาคือร้านอาหารเครื่องดื่มภัตตาคารศูนย์อาหารครับถัดมาก็คือหน่วยงานของรัฐนะครับถัดมาอีกก็คือการคมนาคมขนส่งสาธารณะนะครับ ถัดมาอีกก็คือธนาคารครับเพราะฉะนั้นช่วยกันใช้ครับจะเป็นประโยชน์ครับนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับมาดูต่อครับว่า ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับข่าวจากต่างประเทศก่อนนะครับข่าวจากต่างประเทศขณะนี้หลายรัฐในออสเตรเลียปิดพรมแดนหลังจากพบเชื้อ ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนที่ซิดนีย์การพบเชื้อเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็แสดงว่ามีการแพร่ระบาดตรงนั้นนะครับขณะนี้ออสเตรเลียก็พยายามระแวดระวังเป็นอย่างดีนะครับ ซิดนีย์อยู่ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ครับนะครับทุกคนในรัฐนิวเซาท์เวลส์ก็ต้องตื่นตัวเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นติดตามมันต่อไปครับว่าออสเตรเลียจะเป็นยังไงนะครับจะแพร่ระบาดไปในรัฐอื่นๆไหมนะครับมาดูต่อครับสำหรับประเทศไทยนะครับขณะนี้มีการแพร่ระบาด อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับมาดูครับวันนี้ท่านนายแพทย์โอภาสโอภาสการกวินพงศ์นะครับและนายแพทย์โสภณอิ่มสิริถาวรนะครับท่านทั้งสองนี้อยู่ในกรมควบคุมโรคโดยมีท่าน นายแพทย์โอภาสเป็นอธิบดีกรมนะครับแล้วก็ท่านได้มาชี้แจงเรื่องของ การแพร่ระบาดตัวท่านอธิบดีชี้แจงเรื่องของการแพร่ระบาดที่ท่าขี้เหล็กก่อนนะครับว่าขณะนี้ท่าขี้เหล็กไม่มีการติดต่อเพิ่มขึ้นนะครับควบคุมได้ครับแล้วก็จังหวัดทั้งหลายในภาคเหนือนั้นปลอดภัยครับนะครับส่วนคุณหมอโสภณก็มาพูดถึงเรื่องการสอบสวนเบื้องต้นของผู้ ป่วยที่เป็น COVID-19 นะครับที่จังหวัดสมุทรสาครครับนะครับ คุณหมอโสภณก็ทราบเรียนให้ทราบว่า เคสแรกที่พบก็คือ หญิงไทยอายุ หกสิบเจ็ด ปีนะครับเป็นคนค้าขายในตลาดนะครับในตลาดที่เป็นตลาดกุ้งนะครับก็คนนี้เป็นคนแรกที่พบนะครับก็ได้มีการสอบสวนโรคก็พบว่ามีผู้ที่อยู่ในครอบครัวนะครับติด COVID-19 ถึงสามคนนะครับแล้วก็ได้มีการสอบสวนต่อไปอีกนะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการสอบสวนโดยทำให้ทราบว่ามีศูนย์กลางการระบาด อยู่ที่ ตลาดตลาดกุ้งนะครับแล้วก็มีการสอบสวนครับสอบสวนทั้งผู้ป่วย ทั้งผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำนะครับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากคน หญิงไทยอายุ หกสิบเจ็ด ปีนี้เนี่ยก็เรียนให้ทราบแล้วนะครับพบคนในครอบครัวเป็นนะครับและต่อมาก็พบว่าคนที่มีความเสี่ยงอีกนะครับที่อยู่ในแพปลาของผู้ป่วยนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างพม่าพบเชื้ออีกนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยก็ได้มีการสอบสวนต่อเนื่องครับทั้งทั้งวันและทั้งคืนนะครับก็พบว่าครับ มาพบอีกที่หนึ่งนะครับคือภรรยาลูกจ้างพม่านะครับ พบเชื้อ ที่อยู่ในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับจาก จากตลาดกุ้งนะครับซึ่งหญิงไทยอายุหกสิบเอ็ด ปีแล้วพบแม่น้องสะใภ้พี่สาวในครอบครัวเป็นนะครับแล้วก็ลูกจ้างของหญิงไทยคนนี้นะครับก็พบว่าภรรยาของคนนี้นะครับเป็นด้วยนะครับแล้วผู้มาซื้อของตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนแล้วคนทำงานกับผู้มาซื้อของก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็คนทำงานในแพปลาข้างๆก็เป็นลูกจ้างก็เป็นนะครับเพราะฉะนั้นจะตีกรอบว่าอยู่ที่ตลาดกุ้งนี้นะครับและมีคนที่อยู่รอบๆติดตามออกมานะครับคนที่อาศัยใกล้ตลาดก็เป็นนะครับคนที่ตลาดต้นสนใกล้ตลาดกุ้งก็เป็นนะครับแล้วก็ยังมีคนอีกสิบจะมีคนที่รอการสอบสวนอีกนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับทางกรมควบคุมโรคก็ได้พยายามเชื่อมโยงสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็เก็บตัวอย่างทั้งหมดนะครับขณะนี้คัดกรองไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า คนจะต้องคัดกรองต่อไปอีกครับแล้วก็ตรวจเชื้อไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับที่พบว่ามีเพิ่มขึ้นอีกสิบสองคนนี้นี่ก็เป็นการตรวจ ในเชิงรุกที่พบเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับขณะนี้นะครับพี่น้องคนไทยที่มีประวัติไปตลาดกุ้งจังหวัดสมุทรสาครนะครับในช่วงหนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนี้เนี่ยใครสงสัยว่ามีป่วยหรือสงสัยขอรับการตรวจ COVID-19 ได้นะครับที่โรงพยาบาลทุกแห่งพร้อมทั้งแจ้งประวัติการเสี่ยงหรือใช้สายด่วนหนึ่งสี่สองสองครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับทุกคนช่วยกันนะครับช่วยกันเพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดออกไปนะครับและในขณะเดียวกันครับ ทุกคนนะครับต้องช่วยกันนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยๆครับนะครับทุกคนต้องช่วยกันสร้างวัคซีนประจำตัวครับด้วยสามสิ่งนะครับห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรใส่หน้ากากอนามัยถอดเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยสบู่น้ำสบู่ยี่สิบวินาทีหรือเจลแอลกอฮอล์ครับนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ครับก็พบที่เป็นเพิ่มขึ้นและต้องติดตามกันต่อไปครับทุกวันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงแต่ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับการ์ดไม่ตกนะครับจำเป็นแล้วครับภัยใกล้เข้ามาแล้วนะครับส่วนการเลือกตั้งพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็ควรจะไปเลือกตั้งคนที่มีสิทธิ์นะครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับต่อแถวเข้าคูหาเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับล้างมือที่มีจุดล้างมือและถ้าท่านสามารถเอาปากกาไปได้เอาปากกาไปครับถ้าเอาไม่ได้หลังจากใช้ปากกาแล้วล้างมือหรือก่อนใช้ล้างล้างมือด้วยเจลก่อนนะครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนช่วยกันครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไม่ให้มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ได้เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าการสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะครับข้อหนึ่งนะครับท่านต้องสวมให้ด้านที่สีเข้มอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็สวมให้คลุมจมูกและปากนะครับแล้วก็ด้านที่แข็งไว้ด้านบนครับแล้วก็บีบให้มันเข้า หน้าของเรานะครับอันนี้คือการใส่ที่ถูกต้องครับติดตามกันต่อไปนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นนักศิษย์ทูลหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับติดตามผลงานพวกเราได้นะครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี